สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภารกิจกันนะครับว่าผมเนี่ยมีพอร์ตอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก พอร์ตนะครับที่ขาดทุนนะครับจากการ run Ea นะครับอาจจะเทรดทองบ้างอะไรผมต้องทดสอบนะครับเนาะเป็นเป็นบัญชีจริงนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเอาทั้งหกพอร์ตเนี่ยนะครับมารวบเป็นพอร์ตเดียวนะครับแล้วมาดูกันว่าผมจะใช้เวลากี่วัน กู้ พอร์ตนี้คืนมานะครับก็เงินทุนสักประมาณ สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณพันกว่าเหรียญเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่ากี่วันวันนี้วันที่เก้าเดือนสิบสองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้รวบรวมนะครับทุกพอร์ตนะครับมาไว้ในพอร์ตเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวกำลังจะเริ่มเทรดแล้วนะครับผมจะใช้ความเสี่ยงสูงนะถ้าคลิปนี้ถูกปล่อยออกไปแสดงว่าผมปั่นจากที่รวมๆทั้งหมดนะครับทุนประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับเหลือ สามพันหกร้อยหกสิบหก เหรียญก็คือจากการทดสอบ Ea นะครับผมก็จะกระจายเงินแหละไปพันเหรียญบ้าง สองพัน เหรียญบ้างไปทดสอบ Ea นะครับแล้วก็มันเหลือเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะปั่นกลับมานะครับถ้าคลิปนี้ได้ลงแสดงว่าปั่นแล้วได้ทุนกลับมาแต่ถ้าคลิปนี้ทุกท่านไม่เห็นแสดงว่าเทรดแล้ว สามพันหกร้อยหกสิบหก เหรียญนี้หายไปนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เริ่มเทรดแล้วนะครับก็บวกไปห้าไม้นะครับดูแล้วเหมือนจะ over lot หรือใช้ความเสี่ยงสูงจริงๆผมก็ใช้ความเสี่ยงสูงแหละนะครับแต่ว่าแต่ละออเดอร์เป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายการเข้าแต่ละออเดอร์กันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเห็นไหมครับว่าแต่ละออเดอร์ของผมทุกออเดอร์เลยนะครับ จะมีการกันทุนไว้หมดแล้วเห็นไหมครับ เมื่อกันทุนไว้แล้วนั่นหมายความว่าออเดอร์นี้จะไม่กลับมาขาดทุน มันก็เลยไม่ไม่จำเป็นต้องเอา margin มาคิดนะครับเนาะ นะครับทำไม ผมถึงแบบไม่ปิดโลภมากเหรอจริงๆไม่ใช่ครับเพราะว่าการที่ ผมต้องการจะปั่นพอร์ตเนี่ยให้กลับมานะครับได้ไวที่สุดเนี่ยผมคิดว่าแนวทางก็คือเล่น Profit Run อ่าก็เลยก็เลยใช้ความเสี่ยงแบบนี้จริงๆตรงนี้ออเดอร์ทั้งห้าออเดอร์นี้ไม่เสี่ยงแล้วนะครับเพราะว่ากันทุนไม่หมดนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าแต่ละออเดอร์เนี่ยเข้าด้วยเงื่อนไขอะไรนะครับอ่ามาดู จี ยู กันก่อนนะครับ ก็คือ จี ยู เนี่ยนะครับเข้าด้วยเงื่อนไข ของ อ่า breakout นะครับ breakout demand zone อันนี้นะครับเนาะ breakout demand zone นะครับแล้วก็ราคาหลุดไปค่อนข้างแรงนะครับราคาหลุดไปค่อนข้างแรงนะครับก็เลยเกิดซื้อนะครับซื้อแล้วก็พอราคาไหลไปปื๊ดหนึ่งนะครับก็เลย ไล่ เอส แอล ตามนะครับตอนนี้ ผมคิดว่านะครับราคาน่าจะไหลไปต่อ นะครับราคาน่าน่าจะไหลไปต่อก็คือถ้าราคาอาจจะย่อลงมาแหละแต่ไม่เกินแนวรับโซนนี้นะครับถ้าหลุดแนวรับโซนนี้ก็คือไม่เป็นไรยอมยอมได้กำไรลดลงนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดแนวรับโซนนี้ก็คือราคามีโอกาสไหลไปต่อแล้วถ้าเกิดราคาย่อแล้วไปอีกทีนึงเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับผมถึงจะปิดออเดอร์นะครับเพราะว่าคลื่นนี้ผมมองเป็นคลื่นสามนะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็คือของ จี ยู มาดูของ ออส ยู คล้ายๆกัน ทำคล้ายๆกันตอนนี้ออสก็เป็นคลื่นสามนะครับก็คือว่าอันนี้คือคลื่นหนึ่งแล้วก็พักตัวเป็นคลื่นสองนะครับแล้วก็จริงๆที่ซื้อที่เหมาะสมก็คือต้องซื้อโซนนี้ นะครับแต่เมื่อวานเนี่ยสัญญาณไม่ชัดอพอเปิดกราฟมาเนี่ยนะครับเพิ่งเพิ่งมาชัดตอนตอนนี้จริงๆสัญญาณมันชัดมาตั้งแต่ตอนเช้านั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เห็นไม่ได้เฝ้าหน้าจอนะครับมาเห็นตอนที่มัน breakout breakout ก็เห็นว่าเป็นจังหวะเหมาะสมอีกจังหวะเหมือนกันก็เลยเข้า นะครับเนาะก็ก็เลยเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับเนาะมาดู ยู เจ ครับ ยู เจ เนี่ยนะครับเงื่อนไขเนี่ยจะคนละรูปแบบกันกับทางโน้นทางโน้นมันขึ้นสามใช่ไหมครับทาง ยู เจ เนี่ยผมมองว่ามันจะลงระยะยาวนะครับก็คือมีการเทขายแล้วก็ตรงเนี้ยพักตัวนะครับแล้วก็จะลงอีกไกลเลยแหละเพียงแต่ว่ามันจะขึ้นมาโดน เอส แอล ก่อนหรือเปล่า นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับมีการ ย่อขึ้นแล้วก็ไปติดไปติดโซนโซนนี้นะครับเดี๋ยวจะตีให้ดูนะครับเนาะมีการติดโซนแถวๆนี้นะครับ นี่ นะติดโซนแถวๆนี้เกิดขึ้นนะครับ เนี่ยเมื่อมีการติดโซนเหล่านี้เนี่ยครับก็ไม่คิดเยอะนะครับก็มีการ sell ลงมานะครับเนาะเพราะว่ายังไงเนี่ยผมมี เอส แอล ทุกไม้อยู่แล้วนะครับเนาะอันนี้ก็คือ ยู เจ นะครับแล้วก็ตอนนี้ไม้นี้ก็ไร้ความเสี่ยงแล้วนะครับเพราะว่าเราป้องกันทุนไว้แล้วมาดู ยู แคท ยู แคท ก็คล้ายๆกันครับก็เป็นเทรนลงต่อนะครับแล้วก็ราคาก็ขึ้นมานะครับเป็นอันนี้เป็นเป็น sideway แล้วก็เกิดเป็น อ่า double top นะครับ double top ก็ราคาก็อาจจะ follow ลงต่อนะครับอ่าก็เกิดแบบนี้ขึ้นนะครับ เอ็น ยู คล้ายๆ ออส ยู เมื่อกี้เลยนะครับก็คือสร้างขึ้นหนึ่งขึ้นสองนะครับแล้วก็มาเจอจังหวะ breakout ก็ก็เข้าซื้อนะครับแล้วก็ป้องกันทุนเอาไว้ นะก็เนี่ยห้าไม้ก็ประมาณนี้นะครับก็คงเป็นความรู้แล้วก็วิทยาทานให้ทุกท่านได้ดีเลยทีเดียวนะครับเนาะก็มาดูกันนะครับพอร์ตนี้ยังไม่จบนะเพราะว่าขาดทุนจาก สองหมื่นห้าพัน นะครับขาดทุนจากการเอาเอาทุนเนี่ยไป ไปทดสอบ run ระบบเทรด system trade ต่างๆนะครับแล้วก็ขาดทุนแล้วก็ตอนเนี้ยจะใช้วิธีการเทรดแล้วก็ปั่นคืนนะครับเนาะเป้าคือ สองหมื่นห้าพัน นะครับ